สวัสดีครับ ผมนายพุทธิพิศิริพันธ์รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีร้อยเอ็ด
ลองให้ความหมายถึงคำว่าวิทยาศาสตร์นะครับ
วิทยาศาสตร์ ในความหมายที่เราได้เรียนรู้กันนะส่วนมากก็จะพูดเรื่อง ธรรมชาติ หมายความว่าเป็นการศึกษาสิ่งที่มีชีวิตและสิ่งที่ไม่มีชีวิต เพื่อผลประโยชน์ในการที่ศึกษาแล้วนำมาใช้ปรับเปลี่ยน ความเป็นอยู่ นะแล้วก็ทำให้ชีวิตของมวลมนุษยชาติเนี่ยได้รับการพัฒนา
ความสำคัญของวิทยาศาสตร์ใน ปัจจุบันครับ
วิทยาศาสตร์นี่จริงๆแล้วถ้าเราพูดไปแล้วเนี่ยมันอยู่ในกับมนุษย์ทุกคน นะครับแปลว่าเมื่อเราเกิดขึ้นมาแล้วเราสัมผัสต่างๆเนี่ยนะถ้าเราไม่ปรับตัวไม่นำหลักการของวิทยาศาสตร์มาใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวเองพัฒนาลำบาก นะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่อยู่รอบข้างหรือพืชพันธยาหาร เพราะฉะนั้นมันจึงทำให้วิทยาศาสตร์มันจะต้องมาอยู่ในมุมมองของทุกคน แล้วทุกคนก็นำวิทยาศาสตร์นำขั้นตอนนำรูปแบบวิธีการต่างๆเนี่ยเอาไปใช้จะทำให้เราสามารถดำรงอยู่ในปัจจุบันได้อย่างมีความสุข
กับคำถามที่3ครับ ความสำคัญของวิทยาศาสตร์ในอนาคตครับ
เมื่อเรา มองดูปัจจุบันแล้วต่อไปเราก็มองดูอนาคตว่า วิทยาศาสตร์เนี่ยจริงๆแล้วสิ่งหนึ่งที่มันมี ที่มันสำคัญที่มองเห็นชัดเจนก็คือว่าเราพูดเรื่องหลักสถิตินะฮะ ถ้าเรานำเรื่องสถิตินำเรื่องการพยากรณ์ นะครับโดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ย มาใช้เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถที่คาดการณ์ล่วงหน้า เกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตได้จริงๆวิทยาศาสตร์มันจะเป็นตัวที่ค่อยๆทำให้เราซึมซับ ว่าอนาคตจะเกิดอะไร เช่นถ้าในอดีตเราศึกษาเรื่อง ธรรมชาติของสัตว์ ฝนจะตกฟ้าจะร้องเราก็ดูจากมด นะแต่ตอนนี้เราเริ่มสร้าง เขาเรียกว่าเครื่องมือในการที่จะวัดการสั่นสะเทือนหรือการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมินะครับมันจะทำให้เราสามารถคาดการณ์ไปข้างหน้าได้ว่าชาวบ้านจะต้องปรับปรุงตัวอย่างไรเพราะฉะนั้นวิทยาศาสตร์จึงเป็นตัวที่สามารถจะกำหนดรูปแบบวิธีการและก็วิถีชีวิตของตัวตน ของ พลเมืองโลกได้ครับ
เชิญชวนให้ครูนักเรียนนักศึกษานะครับ ได้เข้า มาร่วมชมเว็บไซต์
ก็ในกรอบของ วิทยาลัยของเรานะครับโดยคณะ แผนกวิชาสามัญสัมพันธ์นะมีความมุ่งมั่น ที่จะสร้างกรอบเพื่อเป็นการดึงดูดเพื่อเป็นการให้แนวทางของนักเรียนนักศึกษาหรือว่าผู้ที่สนใจ ที่อยากจะเรียนรู้จริงๆว่าจริงๆแล้ววิทยาศาสตร์เนี่ย มันคืออะไรแล้วมันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้ไหม สามารถที่จะเปลี่ยนแปลง สิ่งที่อยู่รอบข้างได้ไหมเราจึงเชิญชวนให้พี่น้องนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาหรือผู้สนใจนะครับเข้ามาดูที่เว็บไซต์ RCAT Science นะครับของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีร้อยเอ็ดท้ายที่สุดเนี้ยก็หวังว่า เราจะได้รับความร่วมมือแล้วก็กราบขอบพระคุณ คณะ แผนกวิชาสามัญนะครับโดยคุณครูในหมวดวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ที่ได้มุ่งมั่นแล้วก็คณะนะครับที่ได้ช่วยกันพัฒนาเว็บไซต์แล้วก็จะสื่อความหมายแบบนี้ในช่วงโควิดในช่วงการเรียนแบบ ออนไลน์นะครับจะทำให้พี่น้องของเราได้หูตาสว่างในเรื่องของวิทยาศาสตร์อย่าง เขาเรียกว่าปัจจุบันทันด่วนสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ